คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นด้วยเป็นสื่อกลางและทางรายการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อการบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอย เอฟ ซี พอพารวย ทุกท่านครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ พบกันเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะครับ การเสี่ยงโชครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะ พบกันวันนี้ในรอบของวันศุกร์แห่งชาติที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันศุกร์แห่งชาติเนาะ นะครับ วันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านฝั่งโขงนะครับ ลาวพัดวันศุกร์เนาะ อ่ะ คนที่ชอบชอบก็รอลุ้นกันนะครับ ก่อนจะพบแนวทางนะครับ ไปสรุปแนวทางวันที่ผ่านมาครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ วันที่ สิบเอ็ด นี่โอ สูตรออกมาดีมากนะครับ แต่ว่า สงสัยแอดอยากพักพักร้อนด้วย <laughs> วางไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ วางคนละฝั่งกับเลขที่ออกเลยเนาะนะครับ เฉพาะกิจนั้นเด่น ให้มา เก้าหนึ่ง ตรงๆเลยเนาะ แต่ว่า เจาะ ไม่มานะครับ เก้าสี่สาม ก็หลุดไป เก้าหนึ่ง นะครับ เฉพาะกิจ เก้าหนึ่ง ก็ มานะครับ มา เก้าหนึ่ง เนาะ ถัดมา ถัดมาเป็นฮานอยรอบพิเศษ โทษทีนะครับ เก้าหนึ่ง นี่มานะครับ โทษที อ่ะ เก้าหนึ่ง มานะครับ รอบพิเศษนะครับ ศูนย์เจ็ดเก้า เอ้ย ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ ล่าง ศูนย์เก้า อันนี้ก็ ไม่วางก็ผิดพลาดไปแล้ว หลุดไปแล้วนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลหรือว่าฮานอยปกตินะครับ บนมาเบิ้ลเลย สายเบิ้ลเป็นไงบ้างเนาะ สี่สองสอง นะครับ สองสอง ก็มานะครับ สายเบิ้ลก็เฮกันไป ล่างมา สองสี่ สองสี่ ไม่วางก็หลุดไปจ้า ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี แปดศูนย์สี่ บนนะครับ ล่าง ศูนย์หนึ่ง นะครับ แหม ศูนย์สี่ ไม่วางก็จบเพ จบเกมเลยนะครับ ก็หลุดไปส่วน หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาตัวกลับนะจ๊ะ อ่ะ ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่เนาะ โอ้ นะครับ สูตรก็แกว่งมากนะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณนะครับ
ดีมีคนคืนตั๋วพายุก็เลยเอาตั๋วนั้น
อ่ะแนวทางของวันที่สิบสองนะครับศุกร์ที่สิบสองมีลาวพัฒนานะครับ ตัวเลขสูตรวางให้เหมือนเดิมครับ วินจับได้เลยนะครับ ตามชื่นชอบเลยนะฮะสามตัวสองตัวก็ว่ากันไป
ไลน์ด้วยนะครับที่เดินทางเข้ามาด้วยนะครับ
เบิ้ลวางไว้สามชุดนะครับ ชื่นชอบตัวไหนก็จัดได้เลยหรือจะเบิ้ลอื่นก็จัดได้นะครับ
เย้
เฉพาะกิจนะครับวางเบื้องอ่าเบื้องต้นวางให้เลยครับศูนย์สองนะครับ
คอนเยอะนะฮะ
พิเศษศูนย์แปดศูนย์แล้วก็ปกติสามหก วี ไอ พี ก็ห้าสองนะครับ
ครับผม
ส่วนตัวเลขที่ชื่นชอบก็มีอยู่เยอะเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแนวทางของลาวพัดชุดแรกนะครับลาวพัดชุดแรกเนาะ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะให้ช่วง หลัง วี ไอ พี เนาะใกล้ๆช่วง เริ่ม เริ่มการออกผล วี ไอ พี เนาะเดี๋ยวจะให้อีกชุดหนึ่งถ้าแอด ครบสามสิบสองประการนะหลังจากไปรับแอสตราเซเนกากลับมาเนาะ พอวันนี้แอดต้องไปฉีดวัคซีนเข็มสองนะครับ อ่ะก็จดไว้แค่ไว้ เอฟ ซี ครับจะได้ใช้ประโยชน์ทันจะได้ใช้ทันท่วงทีเนาะ นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ครั้งที่ผ่านมาในวันพุธก็มาเด่นเนาะหก หกเด่นเข้าเด่นอยู่นะครับแต่ว่าเจาะไม่ผ่านนะครับรอบนี้ก็จะ สำหรับวันนี้ก็จะพยายามเอาให้ปังนะนะครับ ก็เตรียมตัวกันนะครับ เทียบกับ สำนักอื่นก็ได้นะครับใช้เทียบดูว่าสำนักอื่นก็ให้แนวไหนมาแล้วก็ใช้ของแอดเทียบดูว่าเอ้ยมันแตกต่างอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดวิวขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้กันมาตลอดนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านถูกหวยรวยเงินนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกงวดทุกมือทุกมือเนาะมือละหาละสิบก็ยังดีมีค่ากับของกำนำนะครับเนาะจะได้การระมัดระวังการใส่ใจเนาะนะครับรักษาสุขภาพครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผม ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า